ปกติเราดูมวยปล้ำเราก็มักจะโฟกัสไปที่ท่าปล้ำหรือเรื่องราวความบาดหมางใช่ไหมครับ แต่บางทีเนี่ยเราก็อดไม่ได้ที่จะสังเกตอะไรบางอย่าง ว่าเห็นนักมวยปล้ำคนนี้คนนั้นเนี่ยหน้าตามันช่างเหมือนใครบางคนที่เราเคยเห็นที่ไหนมาก่อน และวันนี้ครับสถานีมวยปล้ำจะชวนทุกคนมาช่วยกันสังเกตให้หน่อยว่า มีนักมวยปล้ำคนไหนบ้างที่หน้าตาเนี่ยคล้ายกับคนดังบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นดารา นักร้อง หรือเซเลบที่ทุกคนรู้จัก สถานีมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน เจ็ดนักมวยปล้ำที่หน้าตาเหมือนคนดังในประเทศไทย เปิดมาคนแรกขอมาพบกับลิโคเชต ยอดนักมวยปล้ำสายเหินเวหาแห่งสมาคม เอ อี ดับเบิลยู ซึ่งนอกจากจะมีลีลาการปล้ำที่โดดเด่นแล้ว ปากของพี่แกก็เก่งใช่ย่อยเหมือนกัน ทุกคนลองสังเกตหน้าตาของพี่ลิโคเชตให้ดีๆนะครับ ลองสังเกตตั้งแต่โครงหน้า โดยเฉพาะช่วงโหนกแก้ม ดวงตาและรอยยิ้ม ทุกคนคิดว่าหน้าตาของพี่แกเนี่ยมีความคล้ายกับคนดังบ้านเราคนไหน ผมให้เวลาคิด ห้า วินาที ซึ่งหลายคนน่าจะเดากันออกแล้วว่าหน้าตาของพี่ลิโคเชตเนี่ยก็เหมือน พี่เท่งเถิดเทิง ตลกชื่อดังระดับท็อปของเมืองไทย ซึ่งลิโคเชตหน้าเหมือนพี่เท่ง แต่ก็ต้องวงเล็บไว้ว่าเหมือนในสมัยที่พี่เท่งตอนหนุ่มๆนะครับ นี่ครับมองเผินก็นึกว่าพี่เท่งไปเล่นมวยปล้ำตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย ส่วนลิโคเชตในตอนนี้แฟนมวยปล้ำบ้านเราก็เรียกพี่แกว่าริโคเท่งไปแล้วนะครับ ซึ่งพี่ริโคเท่งตอนอยู่ เอ อี ดับเบิลยู เนี่ย แกก็ชอบทำตัวฮาๆกวนๆด้วย ซึ่งก็ไม่แปลกเลยที่แฟนๆมวยปล้ำบ้านเราจะตั้งชื่อให้แกแบบนี้ ทุกคนคิดว่ายังไงครับริโคเชตกับพี่เท่งเถิดเทิง คล้ายกันจริงไหม คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ต่อมาพามาพบกับนักมวยปล้ำสาวดาวรุ่งแห่งสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่น่าจับตามองอย่างมาก อย่างร็อกแซน เพเรส โดยอดีตแชมป์หญิง เอ็น เอ็กซ์ ที ผู้นี้ ถ้ามองโครงหน้า ดวงตา โดยเฉพาะรอยยิ้มแบบนี้ หากร็อกแซนยิ้มเนี่ย มันเหมือนใครกันนะ ผมให้เวลาทุกคนคิด ห้า วินาทีนะครับ ซึ่งก็เหมือนลำไยไหทองคำนี่แหละครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าลำไยไหทองคำเป็นนักร้องลูกทุ่ง นักแสดงพิธีกรในเมืองไทย ผู้คนรู้จักเธอคนนี้อย่างดีเลย และลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ คนซ้ายคือล็อกแซนเพเรส ส่วนคนขวาคือลำไยไหทองคำ ทั้งโครงหน้า ทั้งส่วนสูง ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ นี่สมมติให้ล็อกแซนไปร้องเพลงผู้สาวขาเลาะเนี่ย ผมก็เชื่อนะครับว่าเป็นลำไยมาร้องเอง ต่อมาก็มาถึงคิวของนักมวยปล้ำสายเหินหาวที่มีชื่อว่าเอลฮินโจเดลวิคิงโกเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆอีกคน ชายคนนี้เคยโลดแล่นมาแล้วหลายสมาคมชั้นนำซึ่งได้สร้างแมตช์ที่น่าจดจำเอาไว้มากมาย ทีนี้ทุกคนลองสังเกตที่ใบหน้ากับทรงผมของพี่แกให้ดีๆนะครับ ว่าดูๆแล้วหน้าตาของนักมวยปล้ำคนนี้เหมือนใคร ผมจะให้เวลาคิด ห้า วินาทีเช่นเดิม และคนที่หน้าเหมือนกับพี่แกก็คือ พี่แบงค์วงแคสนั่นเอง นักร้องชื่อดังเจ้าของเพลงดังมากมาย ซึ่งลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ทั้งโครงหน้าทั้งดวงตาที่คมเข้ม ทรงผมที่ไว้ในตอนนี้ มันช่างคล้ายกันมากๆ คนหนึ่งคือนักมวยปล้ำลูชาที่มีท่าผาดโผนเหนือความคาดหมาย อีกคนหนึ่งก็คือไอดอลแห่งวงการเพลงร็อกไทยที่มีน้ำเสียงและสไตล์ที่โดดเด่น และทุกคนคิดว่าวิคิงโก้กับพี่แบงค์วงแคสมีความเหมือนกันบ้างไหมครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ มาถึงคิวของอิโยสกาย นักมวยปล้ำสาวสุดเก่งจากดินแดนปลาดิบ เราลองมาซูมโครงหน้าเธอคนนี้แล้วช่วยวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่าหน้าตาของอิโยดันเหมือนใครในบ้านเรา จับเวลา ห้า วินาที ไม่รู้ว่าหลายคนคิดเหมือนกันไหม แต่ที่แน่ๆสถานีมวยปล้ำเราต่างลงความเห็นกันว่าหน้าเหมือนท่านนายกอุ้งอิงมากเลยครับผม แต่วงเล็บไว้ว่าเหมือนในบางมุมเท่านั้นนะครับ จบจากอิโยไปยังรวดเร็ว รีบพามาพบกับชายคนนี้ทันทีกับเซธโรลลินส์ แต่ในกรณีของเซธนั้นผมจะให้เป็นเวอร์ชั่นนี้นะครับ ไว้ผมยาวสลวยมีสีดำกับสีทองมาปนกัน และที่สำคัญต้องใส่แว่นด้วยนะ ซึ่งเวอร์ชั่นนี้แหละ ทุกคนคิดว่าเหมือนใครในบ้านเราบ้างครับ อ้าวนับถอยหลัง ห้า วินาที ซึ่งหน้าตาของเซโรลิสเนี่ยก็จะไปละม้ายคล้ายกับหมอสุนินนั่นเอง หากใครไม่รู้จักหมอสุนิน ผมก็จะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังสั้นๆเลยนะครับว่าหมอสุนินก็คือหมอฟันชื่อดังที่รวยระดับพันล้านเลยนะครับ และความจริงถ้าหมอสุนินถอดแว่น ไม่ทำทรงผมรุงรัง และไม่แต่งตัวแนวๆนี้ มันก็ไม่เหมือนเซโรลิสหรอกครับ แต่นี่หมอดันแต่งกายแบบนี้ทำทรงผมก็แบบนี้อีก ที่สำคัญยังใส่แว่นแบบนี้อีก ซึ่งมองยังไงก็เป็นเซโรลิสชัดๆ อ้าวลองเทียบกันให้เห็นจะๆกันไปเลย จบจากเซโรลิสไป พามาพบกับนักมวยปล้ำหน้ากากผู้โด่งดัง และเป็นขวัญใจของแฟนๆมวยปล้ำทั่วทุกมุมโลก อย่างเรมิสเตริโอ สำหรับแฟนมวยปล้ำในวัยเด็กหนวดก็ต้องบอกว่าหน้าตาของเรตอนถอดหน้ากากแล้วก็ เรก็คือเต่าเชิญยิ้มชัดๆ แต่ถ้าในยุคปัจจุบันผมว่าไม่ใช่แล้ว เรเมื่อแก่ตัวลง หน้าตาของแกเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน และเรในวัยแก่เนี่ยจะหน้าตาเหมือนใครล่ะ เช่นเคยครับ ผมก็ให้ทุกคนทายกันใน ห้า วินาที และคำตอบก็คือหม่ำจ๊กมกยังไงล่ะ ตลกชื่อดังระดับท็อปของวงการ ขวัญใจชาวไทยนั่นเอง ซึ่งถามว่าเรเป็นเหมือนน้ำหม่ำตอนไหน ก็ดูภาพนี้ครับ มุมนี้เหมือนไหมล่ะ ในวงการมวยปล้ำของเราก็มีสามช่าเหมือนกัน มีเรจกมก มีริโคเทง และมีฟินโนง ว่าไปนั่น และเชื่อไหมครับว่ายังมีคนในครอบครัวของเรเนี่ยที่มีหน้าตาไปละไม้คล้ายกับครอบครัวของน้ำหม่ำด้วยนะ นั่นก็คือแอนจี้ภรรยาสุดที่รักของเรนี่แหละครับ ลองดูในภาพมุมเดียวกันนะครับ ดูยังไงมุมนี้มันก็เหมือนน้ำมดภรรยาน้ำหม่ำชัดๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าลูกๆของสองครอบครัวนี้มองเผินๆหน้าตาจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเรไม่เกี่ยวอะไรกับเชียงรายแน่นอนครับ และนักมวยปล้ำคนสุดท้าย เราขอยกให้กับเธอคนนี้เลย มิกกี้เจมส์ นักมวยปล้ำหญิงที่ประสบความสำเร็จมากๆอีกคนในโลกมวยปล้ำ ซึ่งผมจะให้ทุกคนได้เห็นแค่เงาของมิกกี้เจมส์เท่านั้นนะครับ และจะให้เวลาคิดอยู่พอสมควรว่าเธอคนนี้หน้าตาเหมือนใคร และนี่คือหน้าตาของมิกกี้เจมส์ ซึ่งคนสุดท้ายนี้ผมจะไม่เฉลยนะครับ ให้ทุกคนจินตนาการกันเล่นๆ และขอเลยนะครับว่าโปรดคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลย พบใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ